อ่าเริ่มเริ่มทำการย่างครับพี่น้องย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สาวของเราย่างหัวหมูนะครับหน้ากากหมูเอาลิ้นมันก่อนเป็นว่า ใส่ลิ้นมันก่อน ในของเราจัดสรรไปนะครับอืม อืมย่างขาตาซักย่างขาตา บัตรนะครับเราก็ไปธุระจังมากับมากินข้าวแรกน้ำกันพอดีสุกพอดีเพิ่นกลับมาพอดีพี่น้องโอ้โหอ่ะยอดครับ ย่างหัวหมูลาบหมูต้มปลากดเหลืองมานี่ สามเมนูใหญ่พี่น้อง วิไชย พาเพลินนะครับเนาะ ได้เวลาแล้ว
ดีไหม
พาเขาพาแรกเฮ็ดหัวหมูมานี่ จะย่างหัวหมูกินแต่แซ่บเรื่องลาบหมู นะครับ ท่านเฮ็ดลาบหมูอ่าเฮ็ดเสร็จไปเลยนะครับเรื่องสิลาบหมูแซ่บๆเอาซะก่อน
เอา ไอ้อันนี้
บอกของ
บอกว่ากัน ลูกเล็กโตโน่น
เฮ็ดหัวหมูซะก่อน ตอน แรงๆเนาะสิบล้อเข้ามา
ฮะ
นะครับ
ครับผม
ย่างหัวหมูกำลังสำลอกก่อน สำลอกเนื้อออกจากหัวมันก็มาเฮ็ดเป็นบ่จะได้เป็นเนื้อออกมาบ่เลยจะได้เป็นชิ้นน้อยๆนี่จะใช่กับสิเฮ็ดไอ้
กำลังเห็ดครับ
ลาบหมูหิวข้าวแห้งว่าซั่นเอาที่ของมานำมาละเฮา ที่ของมานำอ่านะครับอ่ะกินย่างหัวหมูด้วยกันวันนี้นะครับ
หัวหัวคนไทยนะคือหัว หัวหัวคนไทย
ผม
เอาลูกไปมากูกัน
ใช้กำลังสิเฮ็ดลาบหมูนะครับต้องใส่หิวข้าวแห้งนะครับเฮ็ดลาบหมูซอยเฮ็ดกินเองซื้อมาเองเฮ็ดกินเองเลยว่าซั่นพี่น้อง แต่ไฟทางนี้ให้สิบล้อเพิ่นลอก หัวหมูกันสิได้ย่าง เฮ็ดเจียว เผ็ดเปรี้ยวหวาน เนาะสิบล้อเนาะ
แม่น
สิเมื่อค่ำๆอะไรสิเมื่อนะครับ นะครับนี่ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ อาจจะอืมยี่สิบแปดยี่สิบแปดแล้วล่ะใกล้แล้วนะครับ
เฮ็ดงานอีกแล้วตัวนี้นะ
มื้อหนึ่ง
ซอยใส่
มื้อก็เริ่มงานเลย
ลาบหมู จัดไป ทั้งลาบหมูทั้งย่างหัวหมูมานี่นะพี่น้องมา นะครับ ทั้งไล่สดกับป้าท่านนี่ครับผม มองกล้องเจ้าของนะมองกล้องเจ้าของนะท่าน บอกไงมาเด้อย่างหัวหมูกำลังหลอกอยู่จักสิไอ้เป็นเนื้อหรือเป็นชิ้นน้อยๆว่าจักว่าไป นะครับ ซอยหนังหมูต้องใส่แต่ซีบในบ่อนนี่มันก็
ไหนนางงูกินได้
ซีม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  อืม อืมเอาใส่จัดไป ในคลิปรอเอา
ไปมีดไหมไอ้
อืมเป็นไรครับ
ไปมีด
อืมอืมคลิปหลอกกำลังหลอกพี่น้อง
จองที่โต๊ะหัวลูกเนี่ยมันตั้งไว้แล้วไว้ไว้
อืม บัก นานแตกจ้อย
สมองแตก
นะครับพี่น้อง
โอ้นี่ไอ้มีด
กำลังหลอกนะครับมาสิได้ย่างหัวหมูจะแซ่บลงกันนะนี่บ่าวใช้กับกำลังสิ ลาบหมูนะครับ
ปลาแล้วหัวหน้า
สูตร ทางกุลกระสินเฮาพุ่นละนะครับแซ่บมันกันยินเขายังมาแลกกันกันเมื่อ เอาสู่สาวรถมัดซ่อมนะครับ ข้าวนะครับจะสิขี่เมื่อ มันบาใส่ แซ่บ
ขี่พิกอัพเนี่ยแล้ว
โอเคครับ
ไม่เอาเขาไว้วะบ่แล้ว
เริ่มแล้วนะครับนี่เต็มถาดแล้วเนี่ย ใช่กำลังลาบหมูแล้วโอ้เป็นตะยาน
มาบ่
ตะยานแต่แซ่บ แดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง ใส่ดอกพริกผงใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
โอ้จัดไป อืมเอาซิมซิมซิม นี่ นะครับจัดไปคักแล้วคักแล้ว ทางใด
อืม
อืมขมบ่
อืม
<laughs> ลาบหมูแซ่บๆพี่น้องฮะปัดขั้นตอนสุดท้าย ใส่หอมลงไป
ขึ้นผมหน่อยบ่เมียนเลย
ที่กันเองนะพี่น้องแซ่บเลยบัด ขยำขยำขยำไปเลย
บ่มีบ่มีตอนคน
เออไว้ตอนคนขยำไปเลย
อืม ฮะอืม มีบ่แค่นี้ยังแซ่บครับ
มีเรียกแทนนะ
อยู่ไส
ในห้องเหมือนที่อึดบ่บ่ได้ใส่ ดนแล้วแต่ว่า แซ่บนัว เป็นปลาของเรานะครับเดี๋ยวให้แม่ใบเฟิร์นเพิ่นมักหมูแซ่บๆก่อน โอเคครับผม ย่างกินเห็ดเจียวเปรี้ยวหวานนะแม่เฟิร์นเนาะ เออแม่เฟิร์นจัดการเจียวเปรี้ยวหวานเนาะ ครับพี่น้องเดี๋ยวแม่ใบเฟิร์น สิได้เตรียมมักแล้วอ่ะเอามาหมักหมูกันเท่าบาท ไอ้เครื่องยังว่ากันไป อ่ะว่าไว้นะเออไป จัดไป หมักหมูแล้วเอาเอากุ้งมาในใกล้เด็ดๆนั่นใส่ อ่าแป้งนัวรสดีจัดลงไปนะครับตรงนี้มันนัว จัดจวดๆไปเลย แม่ใบเฟิร์นมาเตรียม เครื่อง น้ำพริก เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับอ่าซอสซีอิ๊วว่าลงไปนะครับเนาะ
มันสิเข้มเลยนะ
อืมแซ่บคือเก่าแหละแซ่บเก่าแหละ โทษหรอบ่ซุปนั่นโทษหรอบ่ไปตักมาหรอบ่
โอ้ยคนกินม้วนคนถูกกับ
เออเออยังไงผลละเนาะเขาก็เฮ็ดถาพอดีละย่างไปเรื่อยๆบ่เบิดดอก นะครับแต่กินข้าวแรงเทื่อเดียวน้ำกันนะครับต้มหิวก็กินก่อนก็ว่ากันครับไปเรื่อยๆครับ เบิ่งพี่น้องเออพี่ มาย่างหน้ากากหมูเนี่ยกินกันแซ่บๆกับผมทางพุ่นก็ เขาใส่กับลาบหมูแล้วแล้วแหละนะครับ ใส่แป้งนัวลงไปสักหน่อยนึงพอมีรสแซ่บนะครับเดี๋ยวแม่ใบเฟิร์นตำแจ่ว เผ็ดเปรี้ยวหวานจัดจ้าน เกี่ยวกับหมูต้องเผ็ดเปรี้ยวหวานว่าท่านสูตรเพิ่นว่าท่านเป็นว่าสูตรสาวอุบลเพิ่นนะครับเนาะ บ่หมักก่อน
มือที่สองที่เขาเคยกิน
นี่ครับแม่ใบเฟิร์นเป็น คลุกเคล้านะครับ
เดือนละสี่หมื่น
หมัก หมูซะก่อนนะครับ
บ่เมีย
โอ้ยมือคนละ
มันดุดบ่ นะครับหาถุงมือใหม่ก่อน
เดือนละสี่หมื่นมาสันว่าป๊าดไปเฮ็ดงานโรงงานใดล่ะ
<laughs> เขาเรียกน้ำเงินครับพี่น้องสร้างก็ ทำให้ตั้งปีเป็นต้มปลากดเต็มหม้อต้มปลากดเหลืองนะครับเออเนี่ย
หวายจามีแห้งเห็นเนาะ
บอกเมียบอกอยู่
ทางคนไหนแม่
ไม่ได้เฮ็ดหยังได้กินที่ตัว
ใบเฟิร์นเพิ่นมัก นะครับ
ห้อยห้อย
เรื่องเบาธุระกิจเรื่องการเฮ็ดงานเรื่องเฮ็ดกับข้าวพร้อมพี่น้องเอ้ยเอ้า
เมียกล้าชวนไปเอ้ยกล้าชวนไป
บ่ นะครับเดี๋ยวเขาติดตามครับผม
ถ้าลาบุตร
เดี๋ยวจะหน่อยให้แม่ใบเฟิร์นเพิ่นตำเครื่องนะครับ
บ่ บ่ไปเฮ็ดน้ำแน่เป็นหยัง
ตำเครื่องแจ่วเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ อ้าวเริ่มเริ่มทำกันย่างครับพี่น้องย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สาวของเฮาย่างหัวหมูนะครับหน้ากากหมูเอาลิ้นมันก่อนเพิ่นว่า ใส่ลิ้นมันก่อน ในของเฮาจัดสรรไปนะครับอืม อืมย่างถ่าตาซักย่างถ่าตา บัตรนะครับเราไปธุระจังหน่อยกับมากินข้าวแรกน้ำกันพอดีสุกพอดีเพิ่นกลับมาพอดีพี่น้องโอ้โหอ่ะสุดยอดครับ
บ้าน
ย่างหัวหมูลาบหมูต้มปลากดเหลืองมานี่
เปิดไปหา
สามเมนูใหญ่พี่น้อง
เข้าใจ
ทางมีปืนก็ขอท่า
วิชัยพาเพลินนะครับเนาะ
ยัง
โอ้ยหาเราฝ่ายเมื่อป้อไปเลยว่าก็เฮ็ดถ่ายคือเก่า
<laughs> เห็นป่ะพี่น้อง
ได้หมดไป
นี่แม่ใบเฟิร์นกำลัง <coughs> ขึ้นเตาย่างนะครับ ย่างหน้ากากหมูแซ่บๆผมยังเอกของเราตำเครื่องแป๊บนึงก่อน เครื่องเคียงนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆกินกับ จิ้ม ย่างหัวหมูนะครับเนาะ แป๊บนึงครับ
คือบ่เปียก
ว่าจังไหนว่าจังไหนอ่านางเอกสาวสองสาวซิม
เดียว พอเอ็มเอ็มโอ้ยก่อน
ซิมน้ำจิ้ม นะครับน้ำจิ้มของเรานะครับ
เค็มใช่ไหม
อ่า
ใส่น้ำมันอีกใส่ลงไปเลย
จัดไปครับจัดไปครับ เตรียมเครื่องปรุงเฮ็ดน้ำจิ้มรสเด็ดซีฟู้ดอะไรเป็นว่านะครับใส่มะนาวจักหน้อยเป็นว่า ครับ อืม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเรานะครับ
จิ้มมันได้
อืม
อืมโอเค
นั่นโอเคครับเรียบร้อยครับผมน้ำจิ้มรสเด็ด เนี่ยกินกันกับแกไปก้อนด้วยนะ ผมมีหมกสมองหมู
เบอร์ เบอร์
ใช้เป็นผู้จัดการนะครับ
เบอร์หนึ่งผู้ใด ผู้ใดได้
ลาบหมูว่ากันไปนะครับ
เบอร์หนึ่งไผต่ำ เบอร์สาม
กำลังใส่เครื่องนะครับเนาะ
เบอร์สามผู้ใด
หมกสมองหมูของเรา
หวยมีสามคนบนบ่ยังไง มีหอดเบอร์สามพร้อมบ่
ใส่ระบบแป้งเนาะแป้งนอกผงชูรสชูรสใส่ระบบ
เบอร์สามได้เรียกได้ไงบ้าง
ใส่แล้วโอเคครับหมกสมองหมูแซ่บๆนะครับเจอกันนะครับ
เบอร์สามได้เรียกได้ไงบ้าง
เราขึ้นข้างเตาจักน้อยบาดเลยนะครับเนาะ นะครับพี่น้องครับ เครื่องนี้
เพื่อนนี่
ย่างหัวหมูหมกสมองหมูอยู่นี่ครับพี่น้อง
ที่ทุกหน่วยลูกสาวอยู่
แซ่บนัวกัน
นั่งคุยสมัน
บรรยากาศ ผ้าของผ้าแรงนะครับเนาะ
โลกเขียว
เรื่อง ต้มปลากดแกงปลากดก็ว่ากันไปนะครับ ไปร้อนๆนะครับ ไม่ใช่พระเพลิน
ขาหมูยันงานอยู่คนเอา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 แล้วตัวเรียกจะสู้ครับจะสู้ครับมันเป็นแป้ง สี่ตัวมือน่ะ ตัวที่สองกับที่สามเพิ่งใส่เพิ่งหูเพิ่งยังโมยังยังยัง ตัวที่สามมามีซีรีมีคนเห็นอยู่สามคน เพิ่งดังเพิ่งยังยังเบิดครัวมาครัวแม่ครัวอยู่ทางคนแม่งเงี้ยเงี้ยว่าโอ้คือยังมาครบตัวนี้เลยตัวซีมาเห็นแล้ว เฮ้ยยังมาตุกส่วนวะ
นี่หรอ